สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคค่ะ วันนี้รายการรอบภูมิภาคจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับชุมชนขนมซังชุมชนที่สร้างรายได้นับสิบล้านบาทต่อปีให้กับคนในชุมชน นั่นก็คือชุมชนบ้านคลองคล้าตำบลบางเรียงอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามได้จากรายการรอบภูมิภาควันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะ ขนมซังเป็นของว่างประเภทหนึ่งที่มีรสจืด ทำมาจากข้าวเหนียว ห่อด้วยใบไผ่รูปทรงสามเหลี่ยม มัดด้วยเชือกฟางหรือเชือกเตย พอต้มจนสุกแล้วนะคะ ก็นำมารับประทาน บางที่ก็เรียกว่าขนมจ้าง ขนมซัง ขนมจ้าง หรือบางที่ก็เรียกว่ากี่จ่างค่ะ นิยมรับประทานคู่กับน้ำชากาแฟ หรือจะจิ้มกับน้ำตาล หรือจะราดด้วยน้ำเชื่อม โรยเกล็ดน้ำแข็ง แล้วก็ยังเก็บไว้ได้นาน สามถึงเจ็ด วันเลยนะคะ ขนมซังจึงเป็นที่นิยมของผู้คนที่มาจับจ่ายซื้อข้าวซื้อของในตลาด และซื้อกลับไปเป็นของฝากของขึ้นชื่อของอำเภอควนเนียงมาเกือบหนึ่งร้อยปีแล้วนะคะ การสานต่อมรดกภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่นในการทำขนมซังจนปัจจุบันนะคะ ได้กลายเป็นธุรกิจของชุมชนบ้านคลองคล้า อำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลา สร้างรายได้สร้างอาชีพเป็นกอบเป็นกำเลยล่ะค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับคุณสุนิสาเพ็งแก้วประธานกลุ่มขนมซังบ้านคลองคล้าอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาหรือพี่เอนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่เอคะปุ้ยเข้ามาในชุมชนบ้านคลองคล้าเนี่ยเห็นแต่ละบ้านเนี่ยเขาทำขนมซังกันเต็มเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
เขาตรงนี้เป็นชุมชนขนมซังก็ว่าได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
มีที่มายังไงคะพี่เอ
คือขนมซังเนี่ยดั้งเดิมคือหมู่บ้านนี้เขาบ้านของค้าก็จะทำมานานนานมากแล้วแล้วก็พอดีมาช่วงมาเลอะไรนี่ก็จะเป็นมีเทศกาลปีละหน แล้วเราก็จะมาทำใช่ค่ะมันจะมีช่วงเดือนมิถุนายนแล้วก็จะมีออเดอร์จากมาเลมันเป็นเทศกาลไหว้บะจ่างกีกีจ่างอะไรเงี้ยนะแล้วก็เราก็
อืมคืออยู่ในช่วงเดือนมิถุนายน ค่ะ อ๋อ
เขาจะสั่งมีออเดอร์มาแล้วเราก็จะ ทำกันในคนในหมู่บ้านกระจายรายได้กันไปเวลาเขาสั่งมาเท่าไหร่ก็ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่สั่งใบไม้ไผ่คนแช่ข้าวเหนียวแล้วก็ คนผูกขนมคนได้ขนมอะไรหลายๆอย่างคือจะ แบ่งกันในหมู่บ้านหมดคือช่วยมีรายได้กันทุกคนหลายๆคนมากว่างั้นนะแล้วก็คนขายของอะไรขายข้าวเหนียวอะไรก็มีรายได้เพิ่มไปด้วยต้มแก๊สอะไรเงี้ยก็มีรายได้หมดค่ะคน
อื ม แล้วขนมซังแม่ดวงนี่มีมานานหรือยังคะ
มีมานานแล้วแม่ดวงทำมาเป็นห้าสิบปีแล้วแต่พี่เอ๋มาทำต่อจากแม่ดวงสักยี่สิบปีได้ค่ะ
อืมพี่เอ๋เองก็ทำมายี่สิบปีแล้ว
ได้ค่ะค่ะเพราะว่าทำส่งมาเลยสักสิบห้าปีได้แล้วก็มาอยู่กับบ้านยายแม่ดวงนี่สักสามสิบปีแล้วแล้วก็เลยทำมาตั้งแต่อยู่อยู่ที่นี่เลยค่ะ
อืม กระบวนการเริ่มต้นยังไงบ้างคะพี่เอ๋
ก็คือตอนแรกก็ สั่งใบไม้ไผ่ก่อนแล้วก็เอาข้าวเหนียวมาแช่
อ๋อเริ่มเริ่มอันนี้เป็นกระบวนการที่เราเอ่อกระจายรายได้ให้กับคนในชุมชน
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
ค่ะ
คือโทรสั่งใบไม้ไผ่พอจัดการเรื่องใบไม้ไผ่เสร็จแล้วเราก็แช่ข้าวเหนียวแช่ข้าวเหนียวแล้วก็พอ
อืมแช่ข้าวเหนียวนี้ก็คือมีคน
มีคนแช่ค่ะเราจะจ้างคนแช่เพราะว่าเราทำมากๆเราทำไม่ได้มันจะมีคนงานทำอยู่แล้วแล้วก็ พอล้างข้าวเหนียวอะไรเสร็จก็จะมีคนส่งข้าวเหนียวตามบ้านก็เราก็ต้องจ้างเด็กไปอีกอะไรเงี้ยแล้วก็คนผูกก็อยู่แถวบ้านเขาก็อยู่ผูกที่บ้านเขาเลยเรา ใช้พื้นที่เยอะเราต้องให้เขาไปผูกที่บ้านของเขาเราก็เลยต้องไปแจกเขาที่บ้านนะคะต้องจ้างคนไปอีกที
อืมเรียกได้ว่าแต่ละขั้นตอนของการทำขนมซังที่นี่จะกระจายรายได้ให้กับคนในชุมชนทุกขั้นตอนเลยตั้งแต่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ข้าวเหนียวล้างข้าวเหนียว
ฉีกเชือกก็ต้องจ้างฉีกเชือกเพื่อนก่อน
ฉีกเชือกที่ร้อยร้อยนี่เนี่ยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ต้องจ้าง
ต้องจ้าง
อ๋อ
ฉีกเชือกผูกหลุมอะไรเนี่ยต้องจ้างหมดเพราะว่าเราฉีกตั้งไว้ก่อนเพราะมาฉีกตอนทำเนี่ยทำไม่ทัน ฉีกตั้งแต่ยังไม่ถึงเทศกาลพอถึงเทศกาลปั๊บก็เอาไปให้เขาผูกได้เลยอย่างเงี้ย
อืม คือแต่ละปีเนี่ยก็จะหมุนวนกันอยู่อย่างนี้ทุกปีเราก็จะมีการวางแผนแล้วว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยเราก็จะต้องจ้างคนเก็บใบไผ่ฉีกเชือกต่างๆอ๋อ
ใช่ทุกปีเลยค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วออเดอร์ที่เข้ามานี่เป็นยังไงบ้างคะพี่เอ๋
ปีนี้มันก็ไม่มากเหมือนปีก่อนๆเพราะมันติดกับโควิดนะคะแล้วก็ด่านมันก็ออกได้มั่งไม่ได้มั่งมันก็ไม่มากเท่าที่ควรแต่ก็พอทำได้อยู่อะค่ะพอดีมันมีทางออนไลน์อะไรที่พอขายได้อยู่บ้างก็ขายตามที่เขาช่วยเหลือมาค่ะพัฒนาชุมชนอะไรก็ช่วยเหลือ
อืม อืม อย่างปีที่มากสุดนี่ประมาณเท่าไหร่คะพี่เอ๋
ปีที่มากสุดก็ นับ คิดยังไงเป็นกิโลนะว่าเป็น
เป็นกิเป็นกิโลก็ได้ค่ะ
เป็นกิโลอะค่ะปีนึงเป็นหมื่นกิโลอะค่ะ
เป็นหมื่นกิโลสิบตันอย่างนี้เลยเหรอคะอืมแล้วเอ่อแล้วอย่างปีนี้อะคะได้รับผลกระทบยังไงบ้าง
ค่ะค่ะ ก็บางทีคือตลาดของทางมาเลย์เขาปิดมากแล้วก็เขาก็สั่งน้อยลงสั่งน้อยลงแต่ก็สั่งแต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ อาจจะครึ่งต่อครึ่งไปได้อะค่ะคือน้อยลงเยอะครึ่งต่อครึ่งคิดว่าครึ่งต่อครึ่งได้ค่ะ
อืมแต่ว่าก็ได้รับผลกระทบประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าในส่วนที่มาชดเชยก็คือการขายออนไลน์
ได้ ใช่ใช่ค่ะค่ะมันมีการขายออนไลน์ที่เขาสั่งมาทาง
อืม
เพจทางเฟซบุ๊กอะไรเงี้ยทางออนไลน์อะไรเงี้ยเราก็ส่งอยู่ประจำค่ะส่งไปเรื่อยๆแต่มีเรื่อยๆนะมันไม่ถึงกับมากแต่ก็มีค่ะ
อืม ก็สามารถมาทดแทนกันได้บ้างแล้วก็รายได้ตรงนี้ก็ให้กับชุมชน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือมีคือก็ทำกันอยู่ตลอดคนปลูกคนอะไรก็เขาก็มีรายได้ตลอดคนเก็บไม้ไผ่ก็มีรายได้ตลอดคนฉีกเชือกก็มีรายได้ตลอดค่ะคนขายเหนียวขายแก๊สอะไรเงี้ยนะเขาก็มีรายได้ค่ะ
อืม อืมแล้วตรงนี้เนี่ยค่ะพอ อะไรเป็นจุดเริ่มต้นให้พี่เอ๋เข้าไปร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชนคะ
ก็พอดี เข้าไปจดทะเบียนในเนี้ยแล้วก็พอดีเขาก็เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาคุยว่าเออ ทำอะไรทำงานโอท็อปอะไรก็เข้ามาช่วยเหลือหมดว่าเออเข้าไปขายงานโอท็อปได้จากที่ว่าไม่เคยไม่ค่อยได้ไปขายนะก็ได้เข้าไปขายนะคะ ก็เลย มีรายได้เพิ่มขึ้นตรงนั้นแต่ช่วงนี้หยุดไปสักพักนึงนะเพราะงานมันจัดไม่ได้อย่างงานโอท็อปจัดไม่ได้
อืมแล้วพี่เอ๋รู้สึกยังไงบ้างคะที่เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถกระจายรายได้ให้กับคนในชุมชนที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถพึ่งพาตัวเองได้
ก็ดีใจบางคนเขาก็อยากทำงานอ่ะนะเขาอยากมีรายได้แล้วก็เออโทรไปเขาก็เออมีไม่มีใครปฏิเสธเออช่วยเหลือกันมาตลอดไม่เคยมีใครที่ว่าเออไม่ได้เขาบอกพอเอาไปให้ทำเขาก็ ทำกันอยู่ตลอดทำกันอยู่ทุกปีหลายปีมากแล้วก็ไม่เคยนั่นไม่บ่นอะไรกัน ก็ชอบเขาก็ดีใจค่ะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นอ่ะ
อืม แล้วแล้วตัวพี่เอ๋เนี่ยก็ได้ช่วยคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดยังไงบ้างคะ
ได้คุยแบบ
คนคนที่พี่เอ๋บอกว่าบางทีก็ถูกเลิกจ้างอะไรเนี่ยค่ะ
อ๋อก็คือบางคนเขาก็ไม่มีงานทำอะไรเงี้ยเขาก็อยากมีงานทำอะไรเงี้ยนะบางทีเราก็เอาของมาให้เขาทำเขาก็มีรายได้ขึ้นได้จ่ายได้มีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ดีใจขึ้น เหมือนเด็กบางคนโรงเรียนไม่เปิดก็ทำงานได้ไปส่งขนมอะไรเงี้ยได้หมดค่ะ ค่ะมีรายได้
อืมก็ก็ถือว่าช่วยช่วยกันในช่วงนี้
ค่ะ
อืมถ้าถ้าคนในพื้นที่แถวเนี้ยจะเห็นเป็นขนมซังเนี่ย จิ้มกับน้ำตาลอ้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเอ่อผลิตภัณฑ์ที่เบสทำเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้คืออะไรนะคะ
คือเขาเรียกขนมซังถ้าพูดบ้านเราก็ใส่น้ำหวานอะไรเงี้ยแต่คือเราก็เรียกขนมซังน้ำวุ้นคล้ายๆแบบใส่น้ำหวานไปแล้วก็ใส่น้ำกะทิใส่น้ำแข็งก็กินได้เลยค่ะ
อันนี้อันนี้เราคิดเองหรือว่าเป็นโบราณมาตั้งนาน
ก็มาก่อนก็คือมีทำกันอยู่มาแต่ว่ามาช่วงหลังๆคนจะทำแบบนี้ใช้ได้เวลาไปขายในตลาดอะไรในเมืองนะก็คนเด็กมันชอบกินอย่างเงี้ยก็เลยทำกันขึ้นมาค่ะ
อ
ในืตลาดน้ำอะไรขายดีค่ะ
ม อ๋อแล้วเมื่อก่อนนี่นักนักท่องเที่ยว
ค่ะ มาคิดมา
ตอนตอนที่เปิดประเทศที่มาเลเซียเนี่ย ที่เราขายทั่วไปที่ไม่ใช่ช่วงเทศกาลนี้ก็เยอะอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ในหาดใหญ่เยอะ
ส่วนหนึ่ง อ๋อเราจะส่งที่
มีคนในหมู่บ้านเนี่ยพาไปขายเยอะมากเลยค่ะไปจะขายหาดใหญ่เยอะมาก
อ๋อทำไมนักท่องเที่ยวมาเลเขาชอบอะคะ
เพราะมาเลย ไม่รู้ก็ชอบซื้อแต่ถ้ามีมาเลยเนี่ยคนในหมู่บ้านคลองพระเนี่ยจะไปขายขนมซังเยอะมาก เพราะมันขายได้
อืม
อยู่ได้กับพวกมาเลเซียที่ว่าเข้ามาในหาดใหญ่เยอะมากเลยค่ะเพราะว่าเขาชอบซื้อขนมซังป้าไม่รู้เป็นเพราะอะไรนั้นก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
อืม อื ก็คือขนมซังที่เราจะเห็นเขาจะใส่ในน้ำแข็งใสหรือไม่ก็กินกับน้ำแข็ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็น้ำเชื่อม
ใช่
แล้วก็กินกับน้ำตาลอ้อยอ๋อแล้วก็ช่วงหลังก็ได้มีการต่อยอดผลิตภัณฑ์มากขึ้นแล้วที่ขายออนไลน์นี่ส่งไปขายที่ไหนบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็ไปต่างจังหวัดแล้วแต่เขาจะสั่งมาค่ะคือต่างจังหวัดก็มีหลายจังหวัดส่งมาเรื่อยๆค่ะแต่ว่าไม่มากปริมาณคือคนละนิดคนละหน่อยเราก็ส่งหมดนะคะเพราะว่าส่งทางเคอรี่
อืม
แล้วก็ส่งได้หมดถ้าเกิดใครสั่งมาต่างจังหวัดก็มีหลายจังหวัดอยู่
อืมก็เรียกได้ว่าส่งทั่วประเทศเลย
ใช่
การจัดการในกลุ่มเนี่ยค่ะนอกจากที่เราจะกระจายรายได้ในการอย่างนี้แล้วมีการแบบดูแลสมาชิกในกลุ่มยังไงบ้างคะมีกองทุนมีเก็บเงินอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
มีค่ะ
ยังไงบ้างคะ
คือตังที่เขาให้มาบางทีเราเงินตรงนั้นน่ะมาซื้อข้าวเหนียวแล้วก็มา แจกกันว่าใครทำใครทำขนมซังก็ไปใช้กันก่อนแล้วก็ทำขนมซังส่งเสร็จแล้วก็เราค่อยมาเก็บตังค์กลับไปไว้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่านี่เราไม่ได้ทำมาสองปีแล้วเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเขาจะสั่งไม่สั่งเราไม่มีใครกล้าสั่งข้าวเหนียวกันมา ก็เลยหยุดไปชะงักไปกับโควิดเนี่ยสักสองปีแล้วค่ะ แต่ที่จริงคือเรามีทุนอยู่ที่เขาเอามาช่วงแต่ประธานคนแรกอ่ะ
อืม ก็คือพักไว้ก่อน
พักอยู่ตอนนี้แต่มีอยู่มีตังมีอยู่ค่ะ
แต่ถ้า อ๋อ
ทางในในโน่นมันมีอยู่คือเอามาซื้อข้าวเหนียวแล้วก็เอามาทำกันก่อนเพื่อเป็นทุนก่อนใครไม่มีทุนซื้อข้าวเหนียวทุนเนี้ยไปซื้อข้าวเหนียวมาก่อนไม่ต้องออกทุนเองไงเอาข้าวเหนียวมาถึงก็ผูกเสร็จปั๊บได้มาเท่าไหร่ก็ค่อยจ่ายกันตอนทำขนมเสร็จอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเงินไปเก็บเหมือนเดิมแค่นั้นนะคะแต่ว่าปีละหนเราจะดึงออกมาในช่วงนี้เราต่างคนต่างไม่กล้าสั่งข้าวเหนียวกลัวเขาไม่สั่งขนมก็เลยไม่ได้ดึงทุนตรงนั้นออกมาค่ะ
อืม อืมแต่ว่าก็ทำให้สมาชิกในกลุ่มตอนนี้เนี่ยก็คือสามารถอยู่ได้
อยู่ได้อยู่ได้
ในในช่วงวิกฤตโควิดตอนนี้
ค่ะค่ะ คือเขาก็ช่วยเหลือมาเยอะเป็นถังต้มขนมอะไรเนี่ยเขาก็ตัดมาให้กันแบบในกลุ่มคนละลูกคนละลูกเป็นถังสแตนเลสหมดเลยแล้วก็มีทุนอยู่ก้อนนึงถ้าใครยังไม่มีข้าวเหนียวไม่มีตังค์ซื้อข้าวเหนียวก็ไปดึงทุนตรงนั้นมาเพื่อซื้อข้าวเหนียวได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะพี่เอ๋ฝากให้ทุกคนลองมาชิมขนมซังกันค่ะ
เชิญทุกคนมาช่วยกันอุดหนุนขนมซังบ้านคลองคล้าหรือที่เพจขนมซังแม่ดวงเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด ค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมเราไปดูกระบวนการทำขนมซังแล้วก็ลองไปชิมดูนะคะว่าขนมซังที่นี่จะมีรสชาติมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากที่อื่นยังไงไปกันค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมขับรถผ่านไปผ่านมาแถวชุมชนบ้านคลองคล้าอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาในช่วงเดือนมิถุนายนคุณผู้ชมจะเห็นขนมซังแขวนเรียงรายอยู่ตามบ้านเรือนบางบ้านก็กำลังนั่งห่อขนมซังบางบ้านก็กำลังต้มขนมซังเพราะเป็นช่วงเทศกาลกินบ๊ะจ่างของประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียและสิงคโปร์ค่ะจึงทำให้มียอดการสั่งซื้อเป็นจำนวนมากแม้จะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ยอดหายไปเกือบครึ่ง หลังจากได้รับคำแนะนำจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอควนเนียงในการขายสินค้าออนไลน์และพัฒนาผลิตภัณฑ์ทำให้ยอดการสั่งซื้อออนไลน์นั้นเพิ่มขึ้นแบบเท่าตัวเลยล่ะค่ะ
กรมการพัฒนาชุมชนนะคะกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ส่งเสริมสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์โอท็อปนะคะสำหรับกลุ่มที่เข้ามาส่งเสริมในผลิตภัณฑ์ของโอท็อปนะคะก็คือของอำเภอควนเนียงนะคะคือกลุ่มขนมซังแม่ดวงในส่วนที่สำนักงานพัฒนาชุมชนนะคะจังหวัดและก็สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอควนเนียงนะคะเข้ามาส่งเสริมก็มีทั้งในด้านของการตลาดนะคะทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะคะในส่วนของออฟไลน์ก็มีการนำกลุ่มนะคะเข้าไปในจำหน่ายนะคะในงานของมอนะคะเป็นงานโอท็อปทั่วไทยของมอแล้วก็งานของจังหวัดสงขลานะคะที่วันสงขลาค่ะอันนี้คือในส่วนของออฟไลน์นะคะทีนี้ก็มาในส่วนของออนไลน์ค่ะในส่วนของออนไลน์ที่เรามาส่งเสริมให้กับกลุ่มนะคะก็คือพัฒนาเพจของกลุ่มนะคะให้น่าน่ามองน่าชมขึ้นแล้วก็แชร์ไปยัง ให้ลูกค้านะคะที่ได้สนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะสำหรับอนาคตข้างหน้านะคะในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะคะที่จะขับเคลื่อนร่วมกันกับสำนักงานพัฒนาชุมชนนะคะก็ ก็คือจะให้นักการตลาดรุ่นใหม่นะคะเข้ามาส่งเสริมในส่วนของเอ่อการออกแบบผลิตภัณฑ์การแปรรูปผลิตภัณฑ์ของขนมซังนะคะให้ดูน่าทานแล้วก็เป็นช่องทางการจำหน่ายเพื่อที่จะให้กลุ่มเนี่ยค่ะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นเพราะเนื่องมาจากสืบเนื่องจากกลุ่มขนมซังแม่ดวงเนี่ยค่ะก็มีการกระจายรายได้ให้กับชาวบ้านในช่วงของสถานการณ์โควิดนะคะสืบเนื่องจากว่า มีการนำผลิตภัณฑ์นะคะไปมัดผูก แล้วก็ออกมาเป็นให้ทางกลุ่มเนี่ยค่ะได้มาต้มแล้วก็นำไปจำหน่ายอย่างน้อยๆก็คือได้เป็นค่าแรงในช่วงสถานการณ์ดังกล่าวหลังจากที่แต่ละคนเนี่ยค่ะเศรษฐกิจ ถูกเลิกจ้างบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าในกลุ่มของบ้านคลองคล้าเนี่ยค่ะผู้นำก็ได้มองเห็นถึงความสำคัญจุดนี้ค่ะก็กระจายในส่วนของ อาชีพตัวนี้ลงไปให้กับในหมู่บ้านในชุมชนนะคะเพื่อที่จะให้มีในรายได้เพิ่มขึ้นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยค่ะในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนเนี่ยค่ะกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยค่ะเราทำในเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคงเพื่อให้ชุมชนเนี่ยค่ะได้พึ่งตนเองให้ได้มากที่สุดโดยยึดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะช่วยกับกลุ่มได้ค่ะคือกลุ่มเนี่ยค่ะหรือว่าประชาชนที่สนใจที่อยากจะนำอาชีพส่วนนี้ไปใช้นะคะไปไปไปค้าขายเพิ่มมากขึ้นก็เช่นเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะไปทำเป็นขนมหวานซึ่งก็จะทำให้เขาเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะสำหรับประชาชนหรือว่าผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะนำขนมซังเนี่ยค่ะไปทำเป็นในน้ำเชื่อมใส่น้ำกะทิก็จะเป็นขนมหวานที่เป็นขนมหวานแบบไทยๆนะคะก็จะช่วยทำให้ท่านเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกช่องทางหนึ่งในยุคของโควิดแบบนี้นะคะสำหรับว่ากลุ่มที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะคะกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอที่เป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทอาหารผ้าเครื่องแต่งกายนะคะของใช้ก็สามารถมาขึ้นทะเบียนนะคะเป็น ผลิตภัณฑ์โอท็อปนะคะที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอควนเนียงนะคะได้ในเวลาราชการค่ะสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอในประเทศไทยนะคะสามารถที่จะขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์โอท็อปของท่านได้ค่ะแต่ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในหมู่บ้านหรือตำบลนั้นๆนะคะสิ่งแรกที่กรมการพัฒนาชุมชนนะคะที่หลังจากประชาชนหรือว่ากลุ่มผู้ประกอบการที่เข้ามาร่วมในของผลิตภัณฑ์โอท็อปนะสิ่งแรกที่น่าได้รับหนึ่งคือองค์ความรู้ค่ะแล้วก็เราจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของท่านให้นะคะไม่ว่าจะเป็นส่งเสริมด้านการตลาดส่งเสริมช่องทางการจำหน่ายนะคะแล้วก็ ส่งเสริมพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆให้ได้รับมาตรฐานนะคะนี่คือ งานของกรมการพัฒนาชุมชนที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วอะค่ะ
กว่าจะมาเป็นขนมซังสามเหลี่ยม สีเหลืองใสเหมือนแก้ว รสชาติอร่อยนุ่มชุ่มลิ้น จะมีขั้นตอนและมีวัตถุดิบอะไรบ้าง ไปติดตามกันต่อเลยค่ะ
ก็มีข้าวเหนียวห้ากิโลนี่แล้วก็น้ำด่าง แล้วก็พี่จะแช่ข้าวเหนียวไว้หนึ่งคืน แล้วก็มันเด็ดน้ำให้แห้ง แล้วก็ ใส่น้ำด่างลงไปน้ำด่างนี่มันจะมีขายตามขายตามท้องตลาดที่จะไปจะไปหาซื้อแบบสำเร็จรูปมาแล้วก็เอามาทำใส่ในข้าวเหนียวได้เลยก็ซาวให้มันให้มันแห้ง แค่นี้ก็นำไปห่อได้แล้วค่ะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะปุ้ยก็อยู่กับแม่ดวงนะคะผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นต้นฉบับของขนมซังแม่ดวงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแม่ดวงคะทำขนมซังมานานแค่ไหนละคะ
ห้าสิบปีแล้ว
ห้าสิบปี
ห้าสิบกว่ากว่าแล้ว
อ๋อแล้วตอนนั้นเนี่ยเขาเขาทำกันยังไงคะแม่ดวง
ช่วงก่อนนะเขาเขาก็ล้างเหนียวให้สะอาด แล้วก็เอาด่างมาคลุก
อืม
คลุกคลุกเหนียวนี่ล้างให้สะอาดนะ
ค่ะ
เอามาคลุกคลุกแล้วก็ห่อเลย
อันนี้เป็นเชือก
อ่าเป็นเชือกเตย
เป็นเชือกเตยอ๋อเมื่อก่อนจะต้องใช้วัสดุที่แบบทำจากธรรมชาติ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็เป็นเชือกฟางอ๋อ
เชือกฟางเชือกฟาง
ที่ใช้ห่อนี้ก็คือทำจากใบไผ่
ไม่ไผ่
อ๋อทำไมต้องเป็นใบไผ่คะแม่
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็มา ยายบอกมาติดต่อก็จากแม่ยายมา
อ๋อก็คือเป็นแบบว่าภูมิปัญญาดั้งเดิมของจากรุ่นสู่รุ่นมาแต่ว่าถ้าเป็นใบไผ่นี่ก็จะไม่ติดด้วยใช่ไหมคะ
อ่า จ้า ค่ะ อ่าไม่ติดไม่ติด
แล้วแล้วที่เหลืองนี่เพราะอะไรคะ
เน็ตน้ำด่างค่ะ
อ๋อ
น้ำด่างเนี่ย ล้างเนื้อสะอาดแล้วก็เอาด่างมาคลุกมันก็ขึ้นสีเหลือง
อืม
เสร็จแล้วก็ต้มไปต้มไปแล้วก็ ระยะเวลานะต้มต้มเกินไปมันก็เป็นสีดำและขมกินไม่ได้
อืมก็ต้องมีระยะเวลาด้วย
ระยะเวลาตั้งเวลา
อืม
เกินเวลาแล้วกินไม่ได้แล้วขมแล้ว
อืมแล้วแม่ตอนที่แม่ทำในช่วงก่อนเนี้ยค่ะกับปัจจุบันนี้แตกต่างกันยังไงคะ
แตกต่างกัน
ยังไงคะแม่
แตกต่างกันเนื่องจากช่วงก่อนนะทำน้ำตาลผงทุกวันนี้ใช้น้ำตาลน้ำมันไม่เหมือนกัน
อืม
แตกต่างกันอย่างนั้น
อืม
ช่วงก่อนไม่มีเนี่ยไม่มีน้ำดังน้ำมันมีแต่น้ำดังผงแต่ช่วงนี้มันมันมีน้ำดังน้ำเลยใช้ง่าย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ อืม
ใช้ง่ายด้วย มันสะดวกกว่า ช่วงก่อนนะนะ ทำไปเยอะมันก็ขม ต้องใช้ต้องใช้สูตรได้ถูกต้องนะคะ
อ๋อ
แต่น้ำดังน้ำนี้เราจะตวงได้เลย
อืม
กี่กิโลน้ำดังเท่าไหร่ขวดหนึ่งจะพอดีกันเลย ไม่เหนือไม่น้อย
เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้นะคะจะมาให้แม่ดวงสาธิตแล้วก็สอนปุ้ยห่อขนมซังค่ะ เริ่มยังไงคะแม่
เอาแบบนี้
เอาใบไผ่
ไม่ไปนะ
ใบไผ่นี้นะคะ สองใบเหรอคะ
ช่วงก่อนนะนะผูกใบเดียวช่วงนี้ก็ต้องผูกสองใบนะ
เพราะอะไรคะแม่
เพราะมันมันจะแตก
อ๋อ
เนี่ยเอาเอาแบบนี้
ต้องเป็นไผ่อะไรคะแม่มันต้องมีพันธุ์ไหมคะ
ไม่มีมีมีมันมี
เป็น
มันมีหนอมันเลยคันแต่นี่มันไม่คัน
อ๋ออันนี้ฉีกครึ่งเหรอคะ
ไม่ต้องจีก็ได้
ไหนคะแม่
แต่เอาเอาแบบนี้
โอเค
อืม
หนูไม่ต้องฉีกนี่หนูพับอย่างนี้เลยเหรอคะ
อ่าเอาเลยเอาเลยพับไปเลย
ตักข้าวเหนียวใส่ลงไปนะคะ
อ่า ใส่ลงไป
ชึบ นี่นะคะ
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
ไม่ต้องเยอะ
อ่า
เดี๋ยวแม่ขาดทุนเหรอ
ไม่ใช่
<laughs>
มันใหญ่ไปแล้วมันผูกแล้วมันแตก
อ๋อค่ะ อ่า
มันก็ออกมาแบบนี้
มันจะออกมาแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
อ่า
อ่างั้นเดี๋ยวข้ามไปผูกก่อนเลยแล้วกันนะคะ
ผูกเนี่ย อ่าผูก
ผูก แม่แม่รอหนูด้วยค่ะ
อ่าเอาผูกเลย
<laughs> ยังไงคะผูกผูกมานี่เลย
ผูก อ่า
ผูกยังไงก็ได้เหรอคะแม่
หยิบหยิบเตี้ยวก่อนหยิบเตี้ยวก่อนเตี้ยวเดียวไม่ได้มันมันหลุดนะ อ๋อต้องต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ก็ต้องแบบนี้
อืม ปึ๊บ อ๋อ
อ่า
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม เป็นการนำภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็มาต่อยอดกับนวัตกรรมในปัจจุบัน จนทำให้สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนมากมายเลยนะคะ งั้นวันนี้หมดเวลาของรายการรอบภูมิภาคแล้วปุ้ยขออนุญาตคุณผู้ชมไปห่อขนมซังกับแม่ดวงต่อนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อกันต่อค่ะแม่